เดี๋ยวพาไปดูใบไม้เปลี่ยนสีค่ะโน่นมองเห็นอยู่ อยู่หน้าสถานีรถไฟ สวยมากเลยค่ะมองไกลๆนู่นค่ะเมืองโดเรมอง ไปดูใบไม้เปลี่ยนสีใกล้ๆกันค่ะ วันนี้แดดไม่มีถ้ามีถ้าแดดมีจะสวยมากกว่านี้เลยค่ะ สีสวยสวยสีสัน หวานแหววเลยอุ้ยลมแรง นี่ค่ะ หน้าสถานีรถไฟ สวยมาก ใบไม้เปลี่ยนสีค่ะเดือนตุลาคม เป็นแถวเลยค่ะเป็นแถวเป็นแนวไปเลย เสียดายไม่มีแดด ถ้ามีแดดก็จะสวยกว่านี้ ดู ดีใกล้ สีแดงอู้ไม่มีแดดอันนี้ออกเหลืองๆ จริงๆอ่ะของจริงสวยมากเลยค่ะมันสว่างไสวไปหมดเลย แต่ว่าอันนี้มันแดดไม่มี มันครึมค่ะเสียดายมาก นี่ค่ะ หน้าสถานีรถไฟ เมืองโดเรมอง จังหวัดยูราค่ะยูฮะ นี่ค่ะสถานีรถไฟ นี่ร้านขาย ของสถานีรถไฟอยู่ข้างหน้า โอ้ยสวยสวยงามมาก ก่อนขึ้นรถไฟถ่ายให้ดูก่อนค่ะ โน่นไปถึงโน่นเลยสุดเลย